คณะแพทย์ คณะพยาบาลศาสตร์ตรงนี้ ประชาชนชาวไทยร่วมกันที่ก็ทำบุญนะครับถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ แล้วก็ช่วยกันสร้างโรงพยาบาลขึ้นมาทำมาเพื่อดูแลรักษาคนไข้ เป็นเกียรติของผมเองนะครับ ผมจะมาปั้นพระบรมรูปรัชกาลที่ 8 กับรัชกาลที่ 9 นะครับที่นี่ ให้เป็นอนุสรณ์สถานของ โรงพยาบาลศิริราชนะครับวันนี้ผมจะเข้าไปพบผอ.ใหญ่ของโรงพยาบาลนะครับ นี่เหมือนกลับมาบ้านเก่าเลยนะครับ ศิริราชตั้งแต่ 2534 ที่ผมเคยอยู่ 32 ปีที่แล้ว หลายอย่างเปลี่ยนไปตึกเก่าก็ยังมีนะฮะตึกอนันทมหิดลนั้นตึกเก่าเลยไหมเก่าก็เห็นความเก่าจริงๆนะครับ แล้วก็มีตึก อาคารเฉลิมพระเกียรตินะฮะ2539 ถ้าจำไม่ผิด เอ้าโอ้สวัสดีครับนี่ท่านพี่ประเวศนะครับผมเรียกแต่ท่านไม่ให้ผมเรียกพี่ก็เรียกเพื่อน
นี่ ต้องเรียกเพื่อนใช่ไหมใช่ไหมใช่ที่ท่านเคยมาไหม
โอเค ก็แน่ละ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 
ฮะ ใช่ปะ
โอ้ย เดี๋ยวไหว้หน่อย
ไปเข้าไปดู คือเป็น
นี่คือสมเด็จพระราชินีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทั้งสององค์ซึ่งเป็นพระมารดาของรัชกาลที่
ทั้งสองพระองค์
6 และรัชกาลที่ 7 นั่นเอง
รัชกาลฝั่งนี้รัชกาล6รัชกาล7 ฝั่งนี้8กับ9 ฝั่งนี้เป็นย่า
ครับ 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 เป็นย่า
ของ8 9ฝั่งนี้เป็นแม่ของ6 7
ก็คือเป็นแม่ของพระมหาชนกนั่นเอง
เป็นแม่ของพระมหาชนก
ของพ่อเป็นแม่ของ
เป็นแม่ของสมเด็จของกรมหลวงสงขลานครินทร์
ครับเป็นพระมหาชนกของในหลวงร.9
อันนี้
และร.8
น่าจะผมว่าน่าจะไม่เกิน10 ปี ที่ผ่านมาครับ
ครับผม นี่โอ้ยท่านสังเกตรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10นะครับ จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนว่าพระบรมรูปนะฮะเฟรมกรอบนะจะสูงนะฮะของพ่อจะสูงกว่าของในหลวงร.10เห็นไหมฮะ นี่คือความตั้งใจนะครับ นี่แหละ เป็นศิลปะแล้วก็เป็นการให้เกียรติ เป็นความให้ทำความเคารพ แสดงสื่อออกมาถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ นี่เป็นสิ่งที่งดงามใน ศิลปะวัฒนธรรมของประเทศชาติไทยของเราด้วย ครับนี่เป็นสิ่งที่ น้อยนิดแต่มหาศาลนะฮะ
กับ กล่องสีน้ำตาล
ครับผม
อ๋อตามอยู่
อ๋อเหรออ๋อสวัสดีครับคุณแม่ไม่สบาย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาผ่าเปลี่ยนเข่าค่ะ
โอ้ธรรมดาอายุ 28 แล้วก็อย่างนี้แหละ
21ครบร้อย
โอ้ยเหรอ
เลขกลับค่ะเลขกลับ86ค่ะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอาเหรอโอ้สาธุโอ้อายุเท่าแม่ผมถ้าแม่ผมยังอยู่ฮะ
86 แล้ว แล้ววันนี้มาทำอะไรกันนะคะ อันนี้มาทำอะไรกันนะคะ
ผม นี่ฮะมา
จะมาปั้นรูปปั้นใหม่แน่เลยค่ะ
ใช่ใช่ให้อาจารย์พูดอาจารย์พูด
ใช่ไหม อาจารย์มีโครงการปั้นงานใหม่เหรอคะ
สวัสดีครับ
ใช่คือตรงศาลาศิริราช100 ปี
อ๋อค่ะ
ตอนนี้อยากให้เป็นที่ที่มีพระรูปหล่อของทั้ง สมเด็จทางนี้มีสมเด็จพระราชนกสมเด็จย่า
อ๋อเป็นครอบครัวเป็น
ก็อยากให้มีรัชกาลที่9รัชกาลที่8และรัชกาลที่9ด้วย
อุ
อาจารย์จะช่วยทำช่วยกันให้และมอบให้กับศิริราชครับ
้ย ค่ะ ค่ะหนูเป็นแฟนคลับพี่แหลมด้วยเห็นพี่
พี่อะไรนะฮะ
แหลม
พี่แหลมอ๋อพี่แหลมอ๋อนั่นรุ่นพี่ผมครับ
ผู้จัดกวน ก็เลยเห็น ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวกระโดดนะ ยังไงเหมือนนูนๆไหม
สะท้อนแสงด้วยครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นะ
บวม
นูน